ทำไร ทำไมหนูไม่ไปกินกับเขาเลยลูก พอมึงเจอลูกข่อยไม้ออกมาเฮ็ดหยังมันสกปรกแล้วมันมีแผลอยู่หน้าท้องปาเข้าไปเลย ไล่ ไล่เข้าไปลูก นี่นี่ เออปล่อยมัน เอาอีตาออกข้างนอกเจ็บ เบิ่งเบิ่งมีลูกบ่เฒ่าเฒ่าเบิ่งมีวิดีโอมีลูกบ่ถือบ่ แม่ตั้งกล้องไว้เลย ถ้ากินน้ำมูกบ่ได้คือบอกไปกินข้างนอก สวัสดีจ้า มาแล้วเด้อ ขอบพระคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อขอบพระคุณหลายๆของมาถึงแล้วจ้า ของมาสองกล่องแล้วจ้าพ่อ ขอให้พ่อหายจากการ ป่วยไวๆเด้อจ้าเด้อ คันบ่หายก็ขอให้ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะพ่อ ขอบพระคุณคนที่มีจิตใจเมตตาเด็กๆลูกๆเต้าๆเด้อพ่อเด้อกับแม่ขอให้ พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆมีโชคมีลาภเด้อพ่อ ถูกหวยรวยเบอร์ ให้พ่อเฮงๆปังๆตลอดปีและก็ตลอดไปเด้อพ่อเด้อขอบพระคุณหลายๆที่รักและเอ็นดูเด็กน้อย ตะลิตนเด็กน้อยได้อจ้าเด้อ การเลี้ยงแมวมันบ่ธรรมดาดอกจ้า ช่องเฮามันหัวกระตั้งขึ้นมามันน้อยๆมัน สลิดเอ้ย สลิด เป็นจั่งใดเนาะลูกหล่ะ พากันกินไป พี่ด้า ทำไมไม่มากินกับเพื่อนล่ะ ถ่ายแต่เวลาเขากินนี่แหละ ให้เบิ่งเวลาเขากินแล้วเขาไปหนี หนีไปนอนซอกนั่นซอกนี่ หาบ่ค่อยพ้อเด้ หาพ้อก็หาพ้อยากเด้ พ่อๆ แม่ๆ เอ้ย เวลาเขานอนเขาก็ไปลี้นอนเด้ พุ้น ขนาดนี่ อันนี้ว่าของพ่อส่งมาก็เลยถ่ายให้เบิ่ง นี่ พุ้นน่ะ บางตัวเขาก็กินอิ่มแล้ว ให้กินไปรอบนึงแล้วจ้ะ ให้กินมื้อละเทื่อก็พอดอก ผสมอาหารเนี่ย นี่ นี่สลิดเพิ่นนี่ นี่สลิดนี่ เก่งบ่เนี่ย เก่งหลายนี่ เกลี้ยงตับ บ่ยัง นี่ เพิ่น ขุนศึกกินอิ่มแล้วไปแล้ว ขุนศึกไปแล้ว ขุนศึกไปแล้ว เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ย ยังปลอกคอ ว่าสิไปหาซื้อปลอกคอมาให้ เวลาเขาหลุดออกไปข้างนอก เขาสิได้รู้ว่าแมวมีเจ้าของนะพี่น้อง คันแมวบ่มีเจ้าของนะ เขา โอ้ย เบียเอาเป็นตาหน่ายอีหลีเด้อนี่ คนเฮาจิตใจซุมื้อนี่ บ่ไว้ใจบ่ได้อีหลีเด้ นี่ ถ้าเจ้าหลุดออกไปข้างนอกก็สิได้รู้ เขาก็สิได้รู้ว่ามีเจ้าคงเจ้าของ แมวที่โดนเบื่อนั่นบ่มีปลอกคอจักโตเด้อพี่น้อง แต่ว่าเขามีเจ้าของ เจ้าของเขาบ่ได้ใส่ปลอกคอให้อะ ของเฮามีอยู่แต่ก่อนนั่นน่ะ บัดนี้ตะลิตนลูกมันอยู่แต่ในบ้านน่ะ ย้านมันฮ้อนแล้วย้านมันหงุดหงิดมันน่ะนะ ก็เลยถอดออก ถอดไปถอดมาเสียเบิดเลย มันเป็นขุยเนาะ เนี่ยเป็นขุยแบบนี้เต็มเลย นี่สิซื้อมาเปลี่ยนให้ใหม่อยู่เนี่ย ขาวดำเนี่ย สิไปหาซื้อมาเปลี่ยนให้ใหม่อยู่พี่น้อง บ่ใส่บ่ได้ดอกปลอกคอเนี่ย เพราะว่าข้างบ้านเพิ่นก็มีแมวหลายคือกัน เพิ่นใส่ปลอกคอให้ซุโตเลย แล้วเพิ่นปล่อยออกไปข้างนอกเบิด ของเฮามันบ่มีปลอกคอ ย้านเขาว่าเป็นแมวจรจั่งซี้นะ ต้องหาปลอกคอมาใส่ให้เขา พัดลมนี่ก็วือๆ อยู่ อากาศร้อนแต่เช้าเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อคุณพ่อวิชิตเด้อ ตราบอานิสงส์ที่พ่อเฮ็ดบุญกับลูกกับหลานมาก็ขอให้ไปหาพ่อหลายๆ เด้อ กลับไปหาพ่อร้อยเท่าพันเท่าเด้อพ่อ พ่อให้มาเท่าใดก็ให้กลับไปหาพ่อหลายกว่านั้นเป็นร้อยเท่าพันเท่าพุ้นละพ่อเอ้ย ให้พ่ออยู่ดีมีแฮง พากันนั่งกินแซ่บหลายพุ้นน่ะ ถ้าเบิ่งเด้อ ตอนบ่ายๆ เขาสิมาเอิ้นกินแน่น่ะ เอิ้นกินเป็นเป็น เป็นยังไงสีหมอก อร่อยไหมลูก ฮะ คุณตาส่งมาให้แล้วนะ นี่กินอาหารคุณตานะเนี่ย กับคุณยายนะ กินอาหารคุณตากับคุณยาย ขอขอบพระคุณแทนเด็กน้อยหลายๆ เด้อพ่อเอ้ย ลูกหลานก็บ่มีหยังสิตอบแทนดอก ก็ถ่ายคลิปให้พ่อเบิ่งนี่ล่ะ พ่อเบิ่งคลิปแล้วก็ขอให้พ่อมีความสุขหลายๆ เบิ่งให้ม่วน มีใดติเตียนได้เด้อจ้าเด้อ น้อมรับ นี่ก็ขอจบคลิปก่อนเด้อจ้า ขอให้ผู้ใดกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้แหน่เด้อจ้า สำหรับการติดตามก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภตลอดปีและก็ตลอดไปเด้อจ้าเด้อ ขอให้เฮงๆ ปังๆ จ้า ขอบพระคุณหลายๆ จ้า